ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วจองโรงแรมผิด จองผิดสาขาที่อยู่ใกล้ๆกันเลย โรงแรมเวียอินก็คือไปเช็คอินอีกที่ แต่ว่าจองอีกที่หนึ่ง โชคดีที่อยู่ใกล้ๆกันแล้วรู้สึกว่าชอบสาขานี้มากกว่า เพราะว่ามีเซเว่นอยู่ใต้โรงแรมเลยชอบมาก ของกินก็คือไม่เคยขาดลงมาซื้อได้เลย ลิฟต์ก็คืออยู่ตรงข้ามกับเซเว่น ชื่อโรงแรมเวียอิน เข้าลิฟต์มาแล้วก็กดชั้น 3 ไปล็อบบี้โรงแรม ช่วงที่เรามาก็คือต้นเดือนพฤศจิกาตกคืนละ 2,000 กว่าบาท เราเอากระเป๋ามาฝากก่อนแล้วก็ไปเที่ยวต่อเข้าพักได้ตอนบ่าย 2 พาดูห้องดีกว่า ใครเน้นนอนอย่างเดียวก็คือแนะนำเวียอินมากๆ ห้องเล็กๆสไตล์ญี่ปุ่น มีเตียง มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีทีวีอะไรก็คือครบเลยนะ ห้องน้ำก็คือจะอยู่ติดประตูเลย มีอ่างอาบน้ำ ไดร์เป่าผมอะไรเอ่ยคือครบมาก เห็นห้องเล็กๆแบบนี้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือครบเลย มีกระจก มีปลั๊กให้ ปลั๊กก็คือเยอะมากทั้งตรงหัวนอน ตรงใต้ทีวี มีตู้เย็น มีกาน้ำ กระดาษทิชชู่อะไรคือพร้อม ที่นี่เขามีชุดนอนให้ด้วยนะ แต่ชุดนอนแต่ละสาขาก็จะไม่เหมือนกัน ที่เราเคยเจอก็คือเป็นเสื้อแยกกางเกง แต่สาขานี้ก็คือเป็นแบบชุดนอนยาวแบบนี้เลย ด้วยความที่พื้นที่มันแคบเนาะ ใครมาก็แนะนำให้เอากระเป๋าเดินทางฝาเปิดหน้าแบบนี้มาดีกว่า ขออภัยในความเละเทะของกระเป๋า ใครที่หาโรงแรมนอนสบายๆ แบบราคากลางๆ อยู่ในโอซาก้าแล้วก็เดินทางง่าย อยู่ใกล้สถานีรถไฟ Yotsubashi จะจองสาขาไหนก็ดูดีๆเด้อ